วันนี้ Local Hunter ได้ไปหันหมี่ซั่วทำมือเหนียวนุ่มมาฝากกันค่ะ ตัวนี้เป็นของร้านแก้วของฝากกาญจนบุรี เดี๋ยวจะใส่ลิงก์ให้ได้ไปตามกันนะคะ ความพิเศษของเขาอยู่ที่มันเป็นเส้นทำมือ ซึ่งจะมีทั้งเส้นเล็กแล้วก็เส้นใหญ่ ที่ให้สัมผัสแตกต่างกันพอเวลาได้กินค่ะ ที่สำคัญนะคะ เส้นของเขาเนี่ยเหนียวนุ่ม ต้มยังไงก็ไม่เละแน่นอนค่ะ เมนูง่ายๆอย่างนี้ไปลองทำกันดูเลยนะคะ เมนูง่ายๆแบบนี้ ถ้าได้เส้นดีๆมาทำ รับรองอร่อยแน่นอนค่ะ